แล้วก็มันหวาน แต่ว่ามันสูงค่ะลมมานี่ดิเนาะ
มันแน่น
แต่ว่าต้นมันแข็งแรงไม่เป็นไรดอก
เนาะเพราะว่ามันจับหลักดีแหละมันลมแล้วถ้าลมก็
ใช่ไหมป่า
ดูแตงไทยด้วย
ใช่โสมแดงมันจับรากดี
โอ้แตงไทยหมูแตงไทย
ใช่
แตงไทยเหลี่ยด้วย
แตงไทย
ป่าใช่โสมแดงเป็นยังไงนะ รากมัน
หลากมันต้นมันแข็งแรงนี่น่ะ
อ
มันไม่
ลมพัดมัน
ืม
ลมง่ายดอกเนาะฉันว่าเนาะ
ก็มีเอ็นมีเอียงไปไหนเลยเห็นไหมนี่
อืม
ลมแรงกันได้นี่เดินนี่
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ลมธรรมดาได้นี่
เออหนุนค่ะ นี่ค่ะการใช้โสมแดงของเราค่ะเนี่ยการันตีจากผู้ใช้จริงๆด้วยค่ะ
ต้นแข็งแรงด้วยนี่ ปกติลมมานี่มาจับตั้งตลอดเลยด้วย
เนี่ยค่ะ
กระดูอะนี่
นี่ไม่ได้จับด้วยนี่
ขนาดมันนักได้นี่เนาะฟักมันใหญ่มันนักแต่ว่าต้น
ลมแรงๆทุกที่นี่มันจะหักถึงหักกลาง
นี่ป่านี่
สะบัด
ก่อนที่ยังไม่ทันได้ใช้โสมแดงนะคะเนาะ
มันแน่น
มันต้นมันแข็งแรง
ต้นมันจับรากแน่น
อืม
ดูแต่เอ็งเขย่ากิ่งก็ดู
จะให้ จะหักให้มันเหลือฟักเดียวไหมคะนี่ ให้มันเหลือสอง
เอาสองฟักเลยดิ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าหักแล้วมันจะทำให้ฟักบนเสียเนาะ
อ
เอ็งกี่ฉีกมันืออกใช่ไหมล่ะฉีกกาบ
ม
อันนี้แบบ
มันออกเนาะ
อืม
แล้วทีนี้ตรงนี้มันจะกิ่ว
อืม
แล้วมันก็จีเซียนถึงนี่
หัวมันจะมันจะทำให้ฟักบนเสียเลยให้มันอยู่นั่นแหละมันก็ได้สองฟักอยู่ด้วยล่ะ
อืม
นะ แต่มันใหญ่ไหมป้ามันใหญ่ไหม
ฟักบนฟักบนที่ใหญ่ฟักหน่อยที่ มีเต็มที่เท่าไรดอกแต่ว่ามันไม่เต็ม ไม่เต็มกับฟักไม่เท่ากัน
โอ้ แต่อันบนนี่มันจะฟักใหญ่
บนฟักใหญ่
อือฮึ
ข้างล่างฟักหน่อยแต่ว่ามันเต็มเห็ดเต็ม
อือฮึ
นี่แหละ
เนี่ยต้นใหญ่นั่น
นี่งานหนึ่งค่ะ
ผลงานของเขานี่แหละ
ไม่ถึงไหนค่ะ ผลงานตัวไหนคะ
นี่แหละ
โอ้โห
ผลงานนี่แหละ